อ่ะมาค่ะคุณแม่เรามาตลาดรถไฟกันอ่ะยังไงบรรยากาศดีมากมามาตอนเย็นเนาะอ่ะร้านที่หนึ่งเดินไปสู่ทางหันขวาเจอร้านน้ำคือเจออร่อยแบบไม่ไหวสับมา หันซ้ายมานะคะเจอร้านมาล่าคือจึ้งคืออร่อยมากมาละสิบบาทห้าบาทอะไรก็ว่าไปคุณนะ อ่ะมีบรอกโคลีมีเห็ดมีบาร์บีคิวอร่อยมากอ่ะอันนี้คือเรากำลังเดินทางไปร้านเครื่องดื่มหิวน้ำอีกแล้วเจ็บคอไงหิวน้ำอืมไม่ใช่นะคือแบบเดินอะไรหิวน้ำไปด้วยก็เลยไปกินที่ร้านมาโฮมน้ำหวานค่ะอืมอันนี้คือแก้วใหญ่ยี่สิบคือถูกมากสำหรับเรานะคะก็คือกินจุใจไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีชามะนาวคือฉันจะได้อย่างนี้คือชามะนาวค่ะ แต่ฉันสั่งน้ำโคก ทำไม ไม่รู้คืออยากกินน้ำโคกไง feel นั้นนะคะอ่าอันนี้คือยี่สิบบาทถูกมากแกไปซื้อกันดูนะคะอันนี้คือเรากำลังทางไปร้านที่สี่นะคะก็จะเป็นร้านไก่ทอดนั่นเองเพราะก็จะมีบางร้านที่ยังไม่เปิดก็คือเขาทยอยมานะคะที่เราจะผ่านร้านเมื่อกี้คือขนมนะคะอันนี้คือร้านซาลาเปานี่คือร้านไก่ทอดคืออร่อยมากยังไงคุณแม่อร่อยเกินอ่ะอ่าร้านที่ห้า คือ ช่วงนี้หน้าหนาวเราก็ต้องซื้อเสื้อกันหนาวไงคะคือตัวละถูกมาก
ค่ะแม่ไปซื้อกันดูนะ
ซื้อเสร็จกลับบ้านค่ะ